นี้นะคะ ยอดไลค์โพสต์ได้เพิ่มขึ้นกันไปแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นได้รวดเร็วมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ KMFGH ตัวนี้ค่ะ กดผ่านลิงก์เข้ามากันได้เลยนะคะ เลือกเป็น Facebook นะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกถูกใจโพสต์นะคะ มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่ด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ ขอเลือกเป็นด้านบนสุดรวดเร็วสุดตอนนี้เลยค่ะ ในส่วนบริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการที่เป็นรวดเร็วนะคะ วันนี้ขอเลือกเป็นด้านบนสุดเช่นกันนะคะ 7149 ตัวนี้นะคะ 1,000 ไลค์ในราคา 25 บาทเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นคำอธิบายค่ะ ส่วนลิงก์นี้นะคะจะเป็นลิงก์โพสต์นะคะ ใส่ลิงก์โพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลยนะคะ ขอใส่เป็นลิงก์นี้แล้วกันค่ะ ขอเลือกโพสต์สักครู่หนึ่งนะคะ ขอเลือกเป็นโพสต์นี้นะคะ กดเข้าไปที่เวลากันได้เลยค่ะ คัดลอกลิงก์และนำมาวางกันได้นะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะงานยอมไม่ได้ขึ้นให้ ยอดเดิมเมื่อสักครู่หนึ่งอยู่ที่ 23 นะคะ ปริมาณตรงนี้สั่งซื้อขั้นต่ำ10 นะคะ ใส่กันไปสัก 100 นะคะ ในราคา 2 บาทค่ะ กดส่งกันไปเลยค่ะ ทางระบบนะคะเด้งมาได้รับการสั่งซื้อกันแล้วค่ะ